เดอะสเฟียร์มารอบนี้ มีสนามเด็กเล่นเด็กแบบเห็นแบบไม่คาดคิด
มันปีนด้านในเนาะจะมาปีนอะไรข้างนอกกันเลย
ป้าดูสิหนูปีนได้เก่ง
เออเก่ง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  เออเก่ง ไปขึ้นไปขึ้นไป
นี่เลยแล้วเนี่ย
ขึ้นไปเลย
สิ่งที่เด็กๆต้องการสนามเด็กเล่นใกล้ๆบ้านนะคะ
ไป
ในที่สุดก็ม
ไปขึ้นไป
ี
อย่าเพิ่งปล่อยดิ
เกือบหล่นไปแล้วนะ
มันชอบปล่อยเลยอ่ะมันคิดว่าถึงพื้นหรือไม่มันก็เมื่อยแล้วอ่ะ
<laughs> หมดแรงหมดกำลัง
อยากจะถึงพื้นแล้ว ไม่ร้อนเท้าอ่ะ ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปตาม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 เร็วตามตามพี่เข้าไป
รอน้องก่อน
ผมมีคนมาเล่นแล้วมันจะมีรอยเท้าอยู่ รอยรองเท้าอ่ะ
ตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กมาแล้ว
นี่ตัวใหญ่มาแล้วนะ
ตัวใหญ่มาเลย
เฮ้มาแล้ว
ถ้าจำกัดอายุอีกหน่อยตัวใหญ่เล่นไม่ได้แล้ว <laughs>
อะไรวะเสียงอะไรวะ
อ๋อ ตรงนั้นเป็นบันได เนี่ยแหละ ความสุขเด็กๆ เล็กๆ น้อยๆ ก็เอา เย้สไลด์เองได้แล้ว <laughs> ความสูงพอดีเลยนะ น้องจะไหวไหมน่ะ น้องไม่น่าไหวนะ
เร็วมาก
ลอง
ไม่ใช่อะป๊ามันอาจจะเป็นแบบคนละอัน
เหวี่ยงด้วยดิตรงโอ๊ย เฮ้ยอย่าเหวี่ยงอย่างนั้นดิเหวี่ยงตัวไปเหวี่ยงตัวเหวี่ยงตัวตัวจะยืด
ระวังโดนน้อง น้องออกมาเดี๋ยวพี่เตะนะ
แขนเลยว่ะ เออกล้ามมันยืดแขนเลยว่ะ
ไหนผิงอานไหวเปล่าลูก ชึบ ชึบไป ประคองประคองอบไว้
เนี่ยตัวยืดยืดยืด
ผิงชอบปีนอ่ะ อันนี้ของจริงผิงดูมือดิ
สมัยเด็กๆป้าไม่มีอย่างนี้ให้เล่น
มือเก่งเลย
ป้าเลยเตี้ย
ไม่ไหวแล้วเธอไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว แต่ก็ไม่ยอมหล่นนะ
เขา
ทิ้ว
อีกมือนึง จับ
ไม่เอาอย่าจับนู้นดิเอ
จับทีละ step สิลูก
อทีละอันนี่ไปทีละอันนี่
ผิง
เปลี่ยนตัวไป
ผิงอยู่ไหนอ่ะอ๋อผิงไปเล่น
กำแน่นๆกำแน่นๆ
นี่ เนี่ยแหละลูกออกกำลังกาย จะถึงแล้ว ล่วง
ปีนดิ